พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
โอ้โห้
เย โอ้โหมากเลย
ยังไงอะพี่
อยาก
เออ
อีฟโมเดล
ได้แบบว่าน้ำมันนวดมาก
เฮ้ย
อุ้ยตายตายอยู่
เออ
มา
ตรงหน้าเราเลยครับผม
มาอีกแล้วชอบ acting นี้สุด
อยากจะบอกเลยว่าเป็นสมุนไพรล้านนานะครับ
เหมือนตั้งใจ
ๆครับ
อยากบอกเลยว่าได้รางวัลรับรองด้วย
ค่ะ
อืม
ไปแซ่บกันเลยครับผม
ไทยแซ่บ
ใครที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์แปรรูปจากสมุนไพรล้านนา ชวนมาทำความรู้จักกับแบรนด์นี้เลยค่ะ ณ หทัยเนเจอรัลเฮิร์บ วิสาหกิจชุมชนเครือข่ายแพทย์แผนไทยล้านนาอายุรเวชแพร่ ที่มีหลากหลายผลิตภัณฑ์ให้เลือกช็อป ทั้งยาสีฟันออร์แกนิก เจลระงับกลิ่นปากสูตรต้นตำรับอายุรเวชล้านนา น้ำมันนวดสมุนไพร ลูกประคบทับหม้อเกลือ และลูกประคบสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ความงามออร์แกนิก กัมมี่สมุนไพร และผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมาย วันนี้ยกมาให้คุณผู้ชมเลือกช็อปในรายการแล้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณณหทัยเจ้าของร้านณหทัย Natural Herb ครับสวัสดีครับพี่อีฟ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะพี่อีฟ
สวัส
ะ
ค่
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ อยากรู้ถึงจุดเด่นของณหทัย Natural Herb หน่อยค่ะ ว่ามีจุด
ค่ะ
อืม
เด่นยังไงบ้าง
จุดเด่นของเราก็คือเป็นสมุนไพรอายุรเวทล้านนาค่ะ ในตำรับของคัมภีร์ใบลานนะคะ
อืม
อืม
ค่ะ
เราได้พัฒนาให้เกิดรูปแบบใหม่ เพื่อจะไม่ให้มันสูญหายหรือตายจากเราไปโดยใส่ความเป็นนวัตกรรมบนพื้นฐานวิทยาศาสตร์ด้วยอย่างเงี้
อื
อื
ยค่ะ
มแล้วเห็นว่าทุกผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นเนี่ยมีงานวิจัยรองรับทั้งหมด
ม
ค่ะ มีงานวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ค่ะ ในต้นแบบทั้งหมด แล้วก็พัฒนาโดยแพทย์แผนไทยด้วย
นี
นี
เป็น
่
่
ละ
ค่
ค่ะ
ดังนั้นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจเหล่านี้เริ่มต้นอย่างแรกให้เราหน่อยครับ
ะ ค่ะ
อืม
พี่อีฟ
อ่า
นี่เลย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
เป็นอะไรฮะอันนี้
คืออะไรอ่ะ
ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นตัวนวัตกรรมของเจลลี่กัมมี่อะค่ะ
คือ
อ่
อืม
ที่ในตำรับก็คือนอกจากจะอ่าเป็นเสริมโภชนาการสุขภาพช่องปากและผสมในตำรับของยาหอม
า ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
คือเดิมทีเป็นยาหอม
ค่ะ เป็นยาหอม
ที่คุณยายใช้เลยชอบใช้เวลาท้องอืดอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
อ๋อเดิมทีจะเป็นผงถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ เป็นผง
อ่าแต่ว่าทานยากนะบางคนคือแบบทานเป็นผงไม่ได้
ค่ะ ใช
อื
เลย่ อะอย่างถ้า
ม
ใช่
แบบวัยรุ่นเนี่ยยิ่งจะแบบไม่อยากทานเลยแต่อันนี้มาในรูปแบบกัมมี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แบบที่ป๊อปปี้กำลังลองกินอยู่ตอนนี้เลยใช่ไหมคะ
อา อือฮึ
อืม อุ๊ย มัน
ค่ะ
มันให้ความหอมสดชื่นขึ้นจมูกแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
อา
มันทานแล้วเรารู้สึกแบบ fresh อะ
อืม ค่ะ
เออ รสชาติก็คือโอเคเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่หวาน
ค่ะ
แล้วรสชาติกำลังดี
อืม นี
ทานง่ายกว่า
่
อืม
เดิมเยอะ
ค่ะ
ขอโทษนะคะ อันเนี้ยใส่น้ำตาลไหม
ค่ะ
หรือว่า
อืม
มีเป็นแบบธรรมชาติหมดเลยไหมคะ?
เป็นธรรมชาติอะค่ะ จะไม่ผสมแป้งและน้ำตาล
นี
อ๋อ อ่ยากทราบราคาหน่อย
ค่ะ
เท่าไหร่ครับเนี่ยกล่องหนึ่งแบบนี้
ค่ะ กล่องหนึ่งใช่ไหมคะ เฉพาะที่รายการก็เหลืออยู่ที่ ห้าสิบ บาทอะค่ะ
ห้าสิบ
ค่
โอ้ราคา
บาท
ะ
ดีมากอะ
อา
แล้วเป็นแบบว่าเป็น เป็นกระเป๋าเล็กๆ สีส้มนี่คือ
ค่ะ อันนี้อยู่
อันนี้ใช่ไหม?
แพ็กเกจอย่างนี้
ที่สาม กล่องร้อยค่ะ
สามกล่องร้อย
โอ้อันนี้นะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
สาม กล่องร้อยเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วเป็นกระปุกแบบที่ผม
ถ้าเป็นกระปุกอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทค่ะ
เจ็ดสิบบาท
นี
ค่ะ
เอ่
อะ
อนะ
มาต่อกันที่อันนี้คือลิปสติกไหมคะเนี่ย?
อืม
เออลิปสติก
โอ้ไม่ใช่ค่ะ
ลิปบาล์ม
อุ้ยไม่ใช่นะฮะ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวนวัตกรรมค่ะ น นวัตกรรมที่เป็นเจลระงับกลิ่นปากที่ใช้แทนลูกอมหมากฝรั่งน้ำยาบ้วนปากได้
อ๋
อ๋
ค่ะ
อ
อ
ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นยาสีฟันในตำรับของคัมภีร์ใบลานยาขางปากเปื่อยแผลร้อนในอะค่ะ
เห็นมีรางวัล
โอ้
ตัวเนี้ย
ด้วย ตรงนี้มีรางวัลรองรับ
ค่ะ มีรางวัล ตัวนี้จะได้รางวัล Organic Startup Thailand Champ of the Champ
โอ้โ
โอ้โฮไม่
ค่ะ
ห
ธรรมดา แบบนี้
ค่ะ
นี่
เท่าไรคะ?
ค่ะ ตัวนี้นี่ ร้อยห้าสิบ แต่เฉพาะรายการน่ะค่ะ
ค่ะ
ก็คือ หนึ่ง แถม หนึ่ง
โอ้โห
โอ้โฮ
ตก
<chuckles>
เจ็ดสิบห้า บาทคุ้ม
ค่ะ
นี่
ถัดมาเลยนี่ฮะนี่คือสเปรย์อะไรเอ่ย
ค่ะ ค่ะ สเปรย์ค่ะ สเปรย์ในตำรับเหมือนกันที่ อ่า ฉีดพ่นปากอะค่ะ
อืม
ในตำรับระงับกลิ่นปากได้ค่ะเพิ่มความชุ่มชื้นภายในช่องปากเงี้ยค่ะ
ระงับกลิ่นปากได้ใช่ไหมคะ? อืม ฉีดสักแบบ สามสี่ จึ๊กเลยนะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
<chuckles>
มันสามารถกระตุ้นต่อมน้ำลายได้ด้วยใน
โอ้จริง
โอ
ตัวของส้มุนไพร
เป็นไงอะมันแรงไหม?
เหมือนมันเหมือนมันเคลือบช่อง
ค่ะ
เพราะปกติอะมันจะมีแอลกอฮอล์ไง
ปากเราอีกทีนึงอะ
บางคนอาจจะแบบใช้แบบแอลกอฮ่อล์แล้วมันเย็นปาก
ใช
มันร้อนปากเกินไปอะ
ไม่
ค่ะ
เนาะ
แสบปากสบายๆ
ค่ะ
เหรอ?
ปากเลย แล้วทำให้รู้สึกสดชื่นยิ่งขึ้นด้วย น่าสนใจ
ค่ะ ค่ะ
ถัดมาเลยครับ
อืม
ค่ะ
ผม นี่คืออะไรครับ
เป็นตัวยาสีฟัน Detox ภายในช่องปาก ซึ่งมันจะไม่มีตัวเคมีเลยอะค่ะเป็น
นี
Detox ออร์
อืม
่
แกนิกเลย
เป็นออร์แกนิกเหมือน
ก็คือใช้ได้
ค่
กัน
ทุกวันเลยทีนี้เห็นบุชเมื่อกี้บอกว่าปวดเมื่อยมากเลย
ะ ใช้ได้ทุกวันค่ะ
มีแบบไหนบ้างคะ
<chuckles>
เห็นมี
อืม
ค่ะ
สีเขียวสีเหลือง
ค่ะ ถ้าสีเหลืองจะเป็นประเภทของการนวดผ่อนคลาย
อ
แล้วสีเขียว
ถ้าสี
า
ล่ะครับ
เขียวจะมีสารสกัดของเสลดพังพอนและใบพลู
ค่ะ
เหมาะสำหรับผิวแห้งหรือผิวที่แบบว่าแพ้ง่าย
อื
ค่ะ
อ๋อ ฆ่าเชื้อ
ม
อย่างเงี้ยค่ะ
ได้
อา ค่ะ ในด้านของ
แมลงแบบสัตว์กัดต่อย
ค่ะยับ
ก็คือสามารถใช้ได้เลยใช่ไหมคะตัวสีเขียว?
ค่ะยับยั้งแบคทีเรีย แล้วก็แมลงสัตว์กัดต่อย ก็สามารถที่จะลดอาการได้
อืม นี่เลือกใช้อย่างเหมาะสมนะ
ค่ะ
ทั้งยาเขียวทั้งยาเหลือง
ค่ะ
ผมว่าดีทั้งคู่เลย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ถัดมาที่ตัวนี้คือ
ค่ะ
อะไรล่ะครับอันนี้ ที่สีม่วงๆเนี่ยฮะ
โอ๊ย ตัว ตัวสีม่วงนี่ก็คือเป็นตัวที่เป็นเซรั่มบำรุงรากผมค่ะ
โอ
อื
อ่า
ม
้
ตัวนี้ก็จะใช้วิธีการของการสกัดเย็นค่ะ
ครับ
สกัดเย็นด้วย
ตัวนี้ค่ะในตัวของสมุนไพร
ก็ทำให้เส้นผมของเราดีขึ้น
ค่ะ
อ
ค่ะดีขึ้น
ละกันนะฮะ
า
ค่ะ
ถัดมาที่นี่ฮะลูกประคบ
อา
โอ้โฮ อันนี้เหมาะกับพี่ฝนเลยนะเนี่ย
อา <chuckles>
ใช่เอ๊ะแต่
ค่ะค่ะ
ลูกประคบเนี่ย
แต่ทำไมมาเป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้ฮะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นสิ
ใช้ง่ายนะคะ ก็คือมันเป็นภูมิปัญญาเนาะ ในลูกประคบทับหม้อเกลือคุณแม่หลังคลอด
ค่ะ
อืม
เราก็นำสารสกัดใน อ่า ลูกประคบเนี่ยค่ะ มาพัฒนาเป็นเจลที่สามารถ อ่า ใช้ บำรุงหน้าท้องแล้วก็ลดการบวมได้
นี่
ค่ะ
นี่
แล้วก็ค่ะใช่ค่ะ
ลูกประคบ
แล้วก็ใช้ถุงประคบน้ำร้อนประคบมันก็จะ
ก็จะ
ประคบได้เลย
ง่าย
มันก็
แต่ว่ามัน
ค่ะ
จะซึมเร็ว
ง่ายขึ้นมากไงเธอแบบเนี้ย
ค่ะซึมค่ะ
นี่
น่าใช้มากค่ะ
ค่ะค่ะ
รู้สึกว่าไม่เหนอะหนะด้วยนะแบบนี้นะรวม
ค่ะค่
อืม
ถึงด้านหน้า
ะ
อันนั้นคือ
ค่ะ
อะไรล่ะฮะ สเปรย์ล้างมือหรือเปล่าหรืออะไรฮะ
ปะ อ๋อนั่นไม่ใช่ค่ะนั่นเป็นนวัตกรรมอ่า
อะไรครับ
organic lens coating อะค่ะ
เลน coating
อ๋อ
ค่ะ
จะ
ค่ะ
ที่เช็ดเลนส์ใช่
ช่วยนะ
ที่เช็ดเช็ดเลนส์ทำความสะอาดแล้วก็เคลือบอะค่ะเคลือบเลนส์แว่นตาโทรศัพท์มือถือที่เป็นออร์แกนิกจริงๆ
ไหมคะ อา
แสดงว่าเราใช้นิ้วจับไปจะไม่มีรอยนิ้วมือติด
ค่ะ ค่ะใช่มันจะลื่นและเคลือบด้วย
อ๋อ
มี
น่าสนใจเป็นนวัตกรรมที่มาใหม่
ค่ะ ค่ะมาใหม่ค่ะ
เพิ่งเคยเห็น เพิ่งเคยได้ยินด้วย
มันเป็นเทคนิค
อ้อ
Green Micro Emulsion ค่ะระหว่างน้ำกับน้ำมันค่ะ
โอ้ นี
อื
่
อ่า
ม
สุดท้ายหน่อยครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย
ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ anti aging ในด้านของความสวยความงามนะคะ
ค่ะ
ตัวนั้นก็เป็นน้ำมันมะรุมสกัดเย็นผสมโสมที่
นี่ อ
อืม
ใช้ค่ะค่ะตรงนั้นแล้วก็มีตัวเซรั่มเห็ดเยื่อไผ่อะค่ะ
า อ๋อเป็นเยื่อไผ่เลยเหรอคะ
ค่ะค่ะที่มีไฮยาลูรอนที่สูงอยู่ในตัวของเห็ดเยื่อไผ่
นี่
อืมเพิ่มความชุ่มชื่นได้ใช่ไหมคะ
ค่ะอืม ค่ะเพิ่มความชุ่มชื้น
ถูกต้อง
ค่ะ
อาถ้าสนใจเนี่ยต้องติดต่อทางไหนบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะก็ในในเพจของหน้าไทย เนเจอรัลเฮิร์บ ได้ค่ะ
นี่
ตรงนี้ค่ะ
นี่
รวมถึงเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอแบบ
เบอร์เบอร์โทรด้วยค่ะ
ขึ้นมาแล
นี้
้
ใช่ค่ะมี
ว
นี่สแกนคิว
เบอร์โทร
อาร์ Code ได้เลยเหมือนกันนะฮะเนี่ยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
น่าใช้ทั้งนั้นเลยนะวันนี้ต้องขอบคุณพี่อีทมากเลยนะค
ค่ะ ค่ะขอบค่
ขอบคุณครับพี่
ะ
ะ